สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบ N ปี สองห้าสามเก้า นะครับ โจทย์บอกว่าให้ A เนี่ยเท่ากับอันนี้เลยนะ แล้วก็ถามว่าผลบวกของกำลังสองนะครับของสมาชิกทั้งหมดของ A เท่ากับเท่าใด ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าเราแก้สมการนี้ก่อนนะครับ คือเราค่อยๆจัดรูปนะ จะได้ว่า สามกำลัง x กำลังสองนะ แล้วก็นี่ก็เป็น สามกำลัง สอง x ถูกไหมครับ อันนี้กลายเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ สามกำลังหนึ่ง ลบกับ เก้ากำลัง x แล้วก็ เก้ากำลังหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ ศูนย์ โอเคไหม ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากให้น้องกาดอกจันเล็กน้อยนะว่า ถ้าเกิดว่าน้องไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยพี่อยากให้น้องลองกดหยุดคลิปนี้ก่อน กด stop คลิปนี้ก่อน แล้วลองทดด้วยตัวเองก่อนนะครับ ไม่สำคัญว่าน้องจะทำได้หรือทำไม่ได้ ทำผิดหรือทำถูกนะครับ เพราะว่าการที่น้องได้ลองทำก่อนแล้วค่อยฟังพี่เฉลยเนี่ย น้องจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่มากๆเลยนะครับนะ อันนี้พี่สมมุติว่าถ้าน้องทำเสร็จแล้วหรือว่าอยากไปฟังเฉลยแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่เริ่มเลยนะครับ โอเคนะ อ่ะ เริ่มเลย โอเค ไปต่อนะ คืออันเนี้ยพี่บอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับข้อนี้นะ พี่สังเกตตรงนี้ครับ แป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ สามกำลังสอง x เนี่ย อันเนี้ยข้อที่ผ่านๆมาบางทีพี่มองอย่างนี้ถูกไหมครับ มองเป็น สามกำลัง x แล้วก็กำลังสองถูกไหม น้องมองอย่างนี้ก็ได้ แต่ข้อนี้พี่ขอมองแบบนี้ เท่ากับ สามกำลังสองแล้วกำลัง x ก็ได้ คือน้องสามารถสลับ x กับสองเนี่ย สลับไปมาได้ ข้อนี้พี่มองเป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่า สามกำลังสองเนี่ยมันได้อะไรครับ สามกำลังสองคือ สามคูณสามได้ เก้า เก้ากำลัง x อันเนี้ยมันเหมือนกันนี้พอดี มันซ้ำกันพอดี เพราะงั้นเนี่ยเผื่อมันดึงตัวร่วมต่อได้ ทันไหม โอเค เพราะงั้นเนี่ยพี่ก็เลยขอเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะ ก้อนนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับ ขอเปลี่ยนเป็น เก้ากำลัง x นะครับ เอาละ แต่ว่าแก่นสำคัญข้อนี้ที่พี่อยากให้น้องดอกจันเนี่ยอยู่นี้ครับ ให้น้องหาที่ว่างเขียนเขียนจดโน้ตไปก่อนนะ ก่อนจะไปทำต่อนะครับ ให้น้องเขียนโน้ตไปก่อน โน้ตก่อนว่าถ้าน้องไปเจอนะครับ ไปเจอ สามกำลัง x แล้วก็กำลังสองอย่างเงี้ย แบบนี้นะ ให้น้องเอาตรงนี้มาคูณกัน เอา สอง กับ x คูณกัน หรือมอง x คูณสองก็ได้ มันจะเป็น สามกำลัง สอง x ซึ่งมันจะไม่เท่ากับ สาม แล้วก็มันจะไม่เท่ากับ สามกำลัง x กำลังสองนี้ไม่เท่ากันนะครับ คนละตัวกัน ทันไหม นั่นก็แปลว่าอันนี้เนี่ย อันเนี้ยน้องจะมองเป็น สามกำลัง สอง x เนี่ยไม่ได้ ทันไหมครับ ไม่ได้ ก็คือต้องค้างไว้แบบนี้ เพราะงั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็น สามกำลัง x แล้วก็ยกกำลัง y เนี่ย อันนี้คือ สามกำลัง x คูณ y เช่นกันถ้าเกิดว่าเป็น สามกำลัง x แล้วก็ยกกำลัง x ซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ย มันก็เป็น สาม ยกกำลัง x คูณ x อย่างเงี้ยเรียกว่า สามกำลัง x แล้วก็กำลังสอง โอเคไหมเพราะนี่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น x กับเป็นสองเนี่ย มันจะเป็น สอง x ถ้าเป็น x กับเป็น x เนี่ย มันก็คือเป็น x กำลังสอง โอเคเนาะ เพราะนี้สำคัญอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็พอน้องรู้ตรงนี้แล้วเนี่ย สามารถทำต่อได้แล้วนะครับ พอน้องรู้ว่าสองอันนี้เนี่ยไม่เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยข้อนี้เราต้องสมมุติสองตัวแปรนะครับข้อนี้สมมติสองตัวแปรนะ อันแรกก็คืออะไรครับอันแรกก็คือนะพี่ขอเรียกว่า a แล้วกันเนาะ a เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่สามกำลัง x และกำลังสองแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ b นะครับ b ก็คือขอแทนเป็นเก้ากำลัง x เลยนะครับ ย้ำนะครับน้องน้องสมมุติว่า b เป็นน้องสมมุติว่า b เป็นสามกำลัง สอง x อย่างเงี้ยก็ได้แต่ข้อนี้พี่ขอสมมติอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยแปลงทีหลังนะครับโอเค พอน้องสมมติแบบนี้ปุ๊บก็แทนค่าเข้าไปในโจทย์นะครับเดี๋ยวพี่ขอก๊อปมาก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคอ่ะ ต่อได้เลยนะปึ๊บตรงนี้ ตรงไหนที่เป็นอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น A สีดำไปนะครับเป็น A สีดำฟึบนะแล้วก็ เก้า x ก็เปลี่ยน b สีชมพูไปนะครับเป็น b สีชมพูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ a b อย่างนี้เลย สามกำลังหนึ่งนะครับได้สามพี่ตัดเลขหนึ่งทิ้งนะครับ เก้ากำลังหนึ่งได้เก้าตัดเลขหนึ่งทิ้ง โอเคได้อย่างนี้จบแล้วครับข้อนี้กลายเป็น ab นะครับลบ สาม เอ แล้วก็ลบ เก้า บี บวก ยี่สิบเจ็ด เท่ากับศูนย์ น้องก็ค่อยๆจับคู่นะครับจับคู่ได้เลย ก็คือเรียกว่า จับคู่ไหนก็ได้นะพี่จับอันนี้สีเหลืองคู่กันแล้วก็สีเขียวคู่กันนะครับสีเหลืองน้องเห็นว่าดึง a ได้เป็น b ลบสามทันไหม สีเขียวคือดึงลบเก้าแล้วกันนะเป็น b ลบสามเหมือนกัน เท่ากับศูนย์อย่างนี้ น้องเห็นต่อว่า มันมีอันนี้ที่ซ้ำกันเหมือนกันใช่ไหมครับดึงต่อได้เป็น b ลบสามนะครับข้างหน้าเป็น ข้างหน้าก็เป็น a ลบเก้าครับ ข้างหน้าก็เป็น a ลบเก้าจบเลยครับ a ลบเก้า b ลบสามเท่ากับศูนย์ก็จะได้ว่าอะไรครับจะได้ว่าเดี๋ยวพี่ขึ้นหน้าใหม่แล้วกันนะ แป๊บนึงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอยกอันนี้มาก่อนปึ๊บนะครับ แล้วก็ ที่เราสมมุติว่า a เท่าไหร่ b เท่าไหร่อย่างนี้นะครับตามนี้เลย โอเคอันนี้คือเราสมมุติให้เนาะ เหมือนเดิมนะครับเราก็เรียกว่า คิดทีละส่วนนะอันแรกเนี่ยก็คือ a ลบเก้าเท่ากับศูนย์คือ a เท่ากับเก้า อีกอันนึงคือ b เท่ากับสามเห็นไหมครับ b เท่ากับสาม คิดอันแรกก่อน a เนี่ยคือก้อนนี้ใช่ไหมครับเป็นสามกำลัง x และกำลังสองเท่ากับเก้า เก้าเนี่ยคือสามกำลังสอง โอเคไหม น้องจะเห็นว่าฐานเหมือนกันแล้วถูกไหมครับ ฐานเหมือนกันตรงนี้ก็คือตัดทิ้งได้ จับข้างบนเท่ากันได้เลยเพราะงั้นเนี่ย x กำลังสองเท่ากับสองนะครับ x เดียวเท่าไหร่ครับเท่ากับ รูทสองแล้วก็ ลบรูทสองทันไหมครับแบบนี้เลยนะ ได้เลยนะครับอันนี้คือเรียกว่าถอดรูทใส่บวกลบธรรมดา หรือนะครับหรือน้องจะมองว่าอันนี้คือแถมให้นะครับ อีกมุมมองหนึ่งนะครับคือน้องย้ายเป็นลบก่อนก็ได้ เรียกว่ากลายเป็น x กำลังสองลบสองเท่ากับศูนย์แล้วน้องมองว่าเลขสองเนี่ยมันคือรูทสองทั้งหมดกำลังสอง แล้วน้องก็ใช้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็ได้นะครับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง เท่ากับศูนย์เพราะงั้นเนี่ย x เท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้ได้เป็นสองได้เป็นเอ้ยไม่ใช่สอง root สองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลบ root สองอย่างนี้เลย นะครับทันไหม โอเคทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ b เท่ากับสาม b สีแดงเท่ากับสามนะ b สีแดงเนี่ยก็คือเก้ากำลัง x ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ไปเลยนะเก้ากำลัง x เท่ากับสาม น้องก็เปลี่ยนเก้าเป็น เปลี่ยนเก้าเป็นสามกำลังสองก่อนใช่ไหมครับนะแล้วก็ สองแล้วก็ x อย่างนี้เอามาคูณกันนะครับ เป็นสามกำลัง สอง x นะครับ เท่ากับสาม ย้ำนะครับน้องย้ำนะสามกำลังสอง กำลัง x เนี่ยถ้าน้องบอกว่า x ไปยกกำลังซ้อนอย่างเงี้ยเป็นสามกำลังสองกำลัง x เนี่ยอันนี้ผิดนะครับ ทันไหมที่ถูกคือต้องเป็นเท่ากับสามกำลัง สอง x โอเคไหมต้องเอามาคูณกันนะครับ ไม่ใช่ยกกำลังซ้อนอย่างนี้นะเอามาคูณกัน อ่ะโอเค พี่ลบตรงนี้ก่อนจะได้ไม่ไม่กินที่นะ โอเคนะครับ อันนี้เนี่ยเลขสามเฉยๆก็คือสามกำลังอะไรครับกำลังหนึ่งใช่ไหม ทีนี้ฐานสามเหมือนกันละนะครับ ตัดทิ้งได้ จับข้างบนเท่ากันได้เลย ก็คือจับข้างบนมาเท่ากันนะกลายเป็นว่า สอง x เท่ากับหนึ่งนะครับ สอง x เท่ากับหนึ่ง x ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง เพราะงั้นเนี่ยเซต A ไปเลยครับเซต A มีด้วยมีประกอบกันไปด้วยเลยครับ A คืออันนี้ถูกไหมอันนี้คือจำนวนจริงนะเพราะเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็แปลว่าเซต A นะครับ สรุปนะ สรุปให้โจทย์เขานิดนึงนะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปว่าอะไร สรุปว่า A เนี่ยเท่ากับมีสมาชิกสามตัวคือลบ root สอง หนึ่งส่วนสองแล้วก็ root สองนะครับแบบนี้เลย โอเคไหมอันนี้มีหนึ่ง สองแล้วก็สามมีสามค่า แต่โจทย์ไม่ได้ถามว่ามีกี่ค่า โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า ผลบวกของกำลังสองของสมาชิกนะครับ ก็คือว่าเรียกว่าให้น้องเอาแต่ละตัวเนี่ยยกกำลังสองก่อน เพราะงั้นเนี่ยที่โจทย์ถามนะครับอ่ะก็คือสรุปว่าที่โจทย์ถามนะครับ โจทย์ถามว่าเอาทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเอาแต่ละค่าเนี่ยลบ root สองมายกกำลังสองบวกกับหนึ่งส่วนสองมายกกำลังสองบวกกับ root สองยกกำลังสอง อย่างเงี้ยนะครับได้เท่าไหร่ อันนี้ชัดเจนมากว่าเนี้ยได้สองเนาะนี่ง่ายๆเลยนะครับลบลบเป็นบวกเนาะแล้วก็ root สองกำลังสองได้สอง อันนี้เป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับ อันนี้ก็ได้เป็นเลขสอง หนึ่งส่วนสี่คือใครครับ อันนี้คือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แล้วก็บวกกับสอง อันนี้ เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสองห้า ได้นะคำตอบตอบ สี่จุดสองห้า จบไปครับน้องข้อนี้นะครับ เรียบร้อยนะ ประมาณนี้ เพราะงั้นเนี่ยข้อที่สำคัญคืออะไรครับสำคัญคือน้องต้องรู้ก่อนว่า อันนี้เนี่ยยกกำลังเนี่ยมันได้สามกำลัง สอง x ไม่ใช่ได้ตัวนี้นะครับ คือต้องสมมติเป็นสองตัวแปรนะครับพอน้องรู้อีกปุ๊บที่เหลือก็ไม่มีอะไรละนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจอต่อในข้อถัดไปนะครับ